บรรยากาศในการประชุมสภาล่าสุดนะคะได้เปลี่ยนผู้ทำหน้าที่ประธานการประชุมแล้วก่อนหน้านี้นะคะนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ได้ทำหน้าที่ประธานการประชุมเนื่องจากเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเมื่อนายอภิชาติสุภาแพ่งสสเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์นายกุลเดชพัวพัฒนกุลสสอุทัยธานีพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้เดินขึ้นไปยังบัลลังก์การทำหน้าที่ของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำรัฐสภาต้องขึ้นไปปกป้องประธานถือว่าเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ จากนั้นความวุ่นวายยังไม่หยุดลงนะคะภายหลังจากที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรลงจากบัลลังก์และสั่งพักการประชุมเป็นเวลา สิบห้า นาทีปรากฏว่านางสาวรังสิมารอดรัศมีสสจังหวัดสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์ได้ขึ้นไปดึงเก้าอี้ประธานสภาอีกครั้งทำให้นางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุขสสจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยและสสหญิงพรรคเพื่อไทยอีกหลายคนนะคะขึ้นไปปกป้องเก้าอี้ของประธานทำให้เกิดการชุลมุนและมีการใช้กำลังกันด้วยนะคะ เกิดเหตุความวุ่นวายแล้วก็สสหญิงระหว่างรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนั้นก็ใช้กำลังกันปะทะกันเล็กน้อยด้วยค่ะ
เปล่า เออกำลังจะถอด